อ่ะพี่น้องตัดภาพมาเฮือนเด้อพี่น้องเลยตอนนี้ก็เอาปลามาใหม่จะไรตัวหากูบอก จะไร
มาเดี๋ยวทำขา
โอ้ ทากแล้วบ่
ยังบักไป
หันมองตัดผมมาทากด้วย ตัดภาพมาเฮือนเอามาใหม่พี่น้องเลยเอาปลามาใหม่เนาะแล้วก็สีเขาเมื่อยามอีกวันหนึ่งเนาะ ปลามันก็พอได้อยู่ นี่ มาเอากระสอบเลยเพราะว่ากระสอบยันบ่มี ไอ้ชี้ตื่นนะบ่
อ่ะ
ให้ก็มาถามหาสับปะรดอ่ะ
บ่มี
บ่แดด
เนี่ยมาถอก
เราว่าเราจะมาอะไรกัน
ตั้งแล้ว สองบาทพี่น้อง สองบาทได้นี่ น้ำผู้ดีงามอย่างแต่น้ำท่วมเท่านั้นแหละน้ำมาอยู่
เออ มันน้ำท่วมก็อีใหญ่ที่ได้ได้บ่
เออ
เฮากับบกคุณแล้ว
ไปพี่น้องเดี๋ยวเขาเตรียมเครื่องแล้วก็สิไปต่อเนาะ ตอนนี้บ่เอกก็เอาปลาเมื่อให้แม่แล้วเนาะพี่น้องแล้วก็เอากระซ้ำแล้วก็กระสอบมาเพิ่มเนาะเพราะว่ากระซ้ำนี่มันสิ เวลาถอกปลาเนี่ยมันสิเลือกง่ายแล้วก็ อันนี้พี่น้องเอ้ยจิกดีกว่าทุกอย่างตอนนั้นยองเนาะ ปะ ไปแล้วก็สิพยายามเลยพี่น้อง โอ้สาดม่วนสาดดีเนาะไหลปลานี่พี่น้องเอ้ยบ่ได้เมื่อยพอดีเนาะบ่ได้บ่ได้นอนมาสองสามคืนนะพี่น้อง แต่ยังบ่ได้เมื่อยแบบมันม่วน ก็ขอมุกขอบใจว่าสุขุทุกคนเนาะที่ยังเป็นห่วงบ่เอเพราะว่าเพิ่นก็แนะนำว่า พักผ่อนในเด้อเพิ่นบ่ เมื่อยกับพักผ่อนอิหยังก็เออบ่เอก็ หาเวลาพักผ่อนนี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าช่วงนี้มันก็ช่วงไหลปลาเนาะ คันเฮาสินอนกับจักสิมีไฟเอาพี่น้องจักสิมีไฟมาแทนก็บ่มีเนาะก็เลยว่า อืมปีหนึงมีเทื่อหนึงพี่น้อง ก็อยู่มันเอามันซาเนาะเพราะว่ามันสิบ่มันสิมีคู่มือคู่มือเนาะปีละเทื่อเดือนเก่าเริ่มจิบมีปีเดียวเนาะ แต่ก็ขั้นบ่ได้รอบนี้ขั้นบ่ได้ตอนนี้ขั้นบ่ช่วยโอกาสเอาตอนนี้ก็คือว่าบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยปลามันก็ลงช่วงนี้เนาะ เบิดช่วงนี้ไปก็บ่ได้ จะบ่ได้ก็บ่ได้ แล้วก็น้ำที่ท่วมแล้วพี่น้อง อยู่ทางลุ่มหม่องครัวเส้นทางในที่สิบสามนี่มันท่วมดะเพราะว่าจี๊ปเบาเอมันอยู่เทิงเนาะมันถนัดท่วม ถ้าประมาณมื้อแรงหรือว่าฝนตกอีกมื้อนี้นี่ ตกอีกบ่แห้งปานใดนี่ก็ท่วมดะพี่น้อง เพราะว่าทางเบาเอมามันก็ท่วมเริ่มท่วมแล้วเนาะท่วมเพียงหัวเข่ายังดะ อยู่นี่มันสูงกว่า นี่นี่เห็นบ่นี่ มันท่วมเมื่อนี่ ห้องน้อยๆแน่ท่วมเมื่อดะ แต่มองเบาเอย่างนี่มันเป็นเป็นคันคู่ใหญ่เนาะเป็นสั้น มันสิบ่ท่วมนี่ท่วมเมื่อใดนี่ โอ้สิได้เด้ถ้าสิท่วมให้อีสัง ปลากำลังถือพี่น้องเอ้ยคันท่วมนี่ก็คือว่าจบเลยก็บ่ได้เด้อ เออเออ หอดแล้ว ที่หน้ามันก็ได้เนอะ ถ่วมมาได้ครัวนี่ยังอยากยังเห็นครัวอยู่ ปลามองเมียนปลาบ่เอกก็ถ่วมละ ทีมงานพวกนะสีมาเนาะพวกอยู่หน้าไอดอน กะสีมาเนาะมีหลายคนประมาณสิบสาวชีวิตผู้ละสีมานี่เนาะ เออก็ได้ว่าเออมาก็มาแล้วก็ พามาน้อยน้ำท่วมบ่ได้กินได้ ปะเดี๋ยวเวสีคอโตไปยามอีกพี่น้องมาลองลุ้นกันว่ามันสิได้อยู่บ่เนาะ เดี๋ยวเราจัดแจงเพราะว่าบ่เอเอากระซ่ามาบัดนี้คือสีง่ายพี่น้องเอ้ยนี่ แนวตักนี่กระสอบใส่ครบสุด ไปหลังจากบ่เอปลาเขาเมื่อบ้านเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็สิมายามรอบที่สามเนาะ มายามเมืองมาสิถือคือเก่าอยู่ว่าพี่น้องเอ้ยน้ำก็สิท่วมได้แหละ บางทีมันขึ้นเบิดอะท่วมครัวตัวนี้ละ ทางบ่เอมาทางนั้นก็ท่วมละ คันตกมาอีกก็ถือว่าอยู่บ่ได้เนาะ ไปมาลุ้นกันพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิมีแต่ ปลาเนาะคลิปนี้ช่วงนี้ก็มีแต่หาปลาเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าย่ามปลาย่าม หาปูหาปลาหากบมาเขียดเนาะก็จะพาเบื่อกันเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วก็เบิ่งกันไปยาวๆเนาะ ส่วนนี้ก็มีแต่ปลาพี่น้องบ่มีอีหยังจะหน่อยก็บิดย่ามปลาแล้วก็สิเกี่ยวเขาพ่นเขาแล้วก็แล้วไปเนาะ ไปมายามกันพี่น้องมันสิเฮิงได้อย่างกินเนี่ยเขาเพราะว่าน้ำมันแห้งได้เนาะ ขออนุญาตตั้งกล้องไปก่อน อึ๊บจะสิมุนเนาะ จะหน่อยทีมงานพวกต่างๆก็สิมาเต็มอยู่นี่พี่น้องเลย ปลาปลาเค็งนี่พี่น้อง โอ้ตุ๊ ไปดีพี่น้องเอ้ยฟู อู้ปลาคอใหญ่ก็มีพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว เออ ม่วนนะดีเด้อพี่น้องเลย ไหลปลานี่เนาะบ่ฮู้สึกบ่เมื่อยหรือว่าอยากนอนพอดี เพราะว่าบ่เอบ่ได้นอนมาหลายคืนแล้วเด้ อาจสิซุ่มๆแน่ อย่ามัน ไป มาพี่น้องรอบที่สามเนาะหลังจากไปเอาเมื่อบาทเดี๋ยวร้อยพี่น้องเลยมาลุ้นกันบามันสิอุ้งถือกอยู่วะเนาะ ประมาณนี่สิบห้านาทีพี่น้อง อ๋อทุ อ๋อ ไล่ดิพี่น้องเลย ยังมันที่เราเนาะประมาณสิบห้านาทีพอเอป้าไป อย่าไม่ไหวเอาบัดนี้ อู้ปลาลูกก็มีพี่น้อง ปลาลูกปลารดนี่ ปลารดนี่กระถือกขนาดมอแห้งสุดไทยปลาทิพเคี้ยวใหญ่นี่ถือได้ปลารดนี่ นั่นนั่นนั่นออกเลย นี่ อ่าทุ นี่แต่ปลาคออุ้ยสวยพี่น้อง บาทหนึ่งเลยนี่ ตัวรอบเสาไว้เอาเมื่อวานนะ ปลาหน่อยว่าเอาดอกปลาหน่อยนี่ อืม พอพี่น้องเอ้ยโอ้ยสวยอยู่ สะออนเด้ ไอ้แซงมาเมื่อก่อน นี่พี่น้อง ไล่เติบไปนี่สิบห้านาทีพี่น้องบ่เออ่าเอาลงไปแล้วก็ตั้งเวลาใส่สิบห้านาทีเนาะ ตอนที่วิทหันสามสิบนาทีเออมันหนึ่งชั่วโมง ประมาณเห็นว่ามันขีดเหงื่อไล่ก็ลดลงมาก็เหลือสามสิบนาทีบาทนี้ก็ลดลงมาอีกพี่น้องเหลือสิบห้านาทีบาทนี้ยังได้คือเก่าอยู่เนาะ นี่ปลาคอใหญ่นี่ โอ้ โอ้หลีเฮ้ยหนึ่งไปชินะไปเบิ่งเด้อ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดโตพี่น้องปลาคอสิบเจ็ดโตแล้วก็ปลาลูกสองโตเนาะ แล้วก็ปลาเค็งตัวหนึ่งแล้วก็ปลารดพี่น้อง นี่นี่แต่ปลารดนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวปลาลูกเอายังโนตักเนาะ มันสีกัดมือเบาเอ บกะอะไรปลาลูกปักนี่ก็ถือว่าสามมือสามคืนยังบ่เศร้า ปลาลูกพี่น้อง ปลาลูกสองโต โอ้ปลาลูกมือแรงขนาดบ่ถ่วมจิบบ่เอซ้ำเสียวปลาลูกเพราะว่ามันลง แล้วก็ปลารดนี่ อืม ถ่ายอีกสิบห้านาทีพี่น้องแต่พยายามอีกทีหนึ่งเนาะพอดีพวกเบาซุกกับพวกนามาเนาะ ไป บาทเดียวพี่น้อง บ้าตัว ปลา บักซิบบักซิบ ไปถ่ายอีกจังหน่อยพี่น้องเลย น้ำก็ขึ้นเรื่อยๆติดตามอาการ เมืองน้ำเนาะชอบเมืองน้ำ น้ำก็สิท่วมพวกจิ๊บเบาเอละคันมันท่วมมันก็บ่ถือ คันมาท่วมก็หลอดไป หากเบิ่งส่งก็สิท่วมเลยเนาะพอคนมาอีกแล้ว
เออนี่แหละ โอ้ยกล่องมันคือคือหีนี่ มันแสงหมดเลย
กี่เหิน
แนวนี้เนาะมันใจได้
ไป
มาพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวเอมาเด้อมายามนำกันเด้อ
มีบ้าวซุกมาอีกแล้วพี่น้องเลย
มันมาอีกแล้ว
มันมาอีกแล้ว
อู้เอมันคือแนนแท้
โมแน่นดอก
ล็อกจังไหน เฮ้ยมันดึงหมดอะ
ผมมันลง มึงสิดึงยังเอาซ้ายน่ะออกกันได้หน่อยฮะ
นี่แต่ว่า
เออ
ลงสตอรี่ก่อน
มีกูขวไว้สื่อได้หน่อยหนึ่ง
ลงสตอรี่ก่อน
อันนี้คือทูบใส่นะ นี่กระจับไปที่สัตว์ใช่ไหม เออ
อ่าไปใส่เอาไปเอาไปด้วยเนาะ เออโอเค มา อืออืออือ ฮึชมวิฮึชมวิ อือ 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 จิ๊บกูบ่มีกูยังได้ยามจิ๊บเอ้ยขาดตัวแหละ
อืมคักคัก
โอ้
ดึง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 
ไม่เขาไม่เขาเอ้ยยามัน ยามหับที่สองยามหับที่สองพี่น้อง หอบแรกมันเขายามไว้โผดเนาะก็เลยว่า ถ่ายให้เบิ่งตอนเนาะสอง
ขึ้นเขาพังสมอง
ขนาดโบนัสได้นี่เนาะอู้ ปลา ปลาพี่น้อง เฮ็ดเดี๋ยวมันตื่นเต้นนะตี้
นี่บ่ โอ้
ปลาพี่น้องปลาที่โต แต่ปลาคอไอต่อไอต่อไอต่อตรงนี้เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
ใส่
อู้ยมีแต่ปลาคอลง ไอต่อไอต่อไอต่ออยู่
ตัวตัวตัว
เงี้ยกันยังอยู่
แต่ปลาคอไอต่อยามกลางเวทนี่
เอาว่าเวลาข่อยได้ปลาลายบ่ตกใจครับว่ะ
เป็นไง
ที่ตกใจจะได้มันเห็นลายอยู่ยังคนนี้
มึงก็ว้าวเลยตีเอว้าวว้าว เอาบทตกใจเออมาตีนี่
อ่ะ
มีปลาคอใหญ่อยู่บ่
อ่ะตีตี
นี่
จำเก่ามีอยู่มีอยู่ เดี๋ยวไปสอบเบิ่งญี่ปุ่น
เอาไปเอาไปต้ม มามาโถกัน
ต้มแบบแซ่บๆนัวๆเด้อ
สู้กินเรื่องกูเลยนะ
เอาไป
นะเขาจะเอามาถอกกินก็ได้ได้เองเพราะพอดีมันโดดลงผุดเนาะ
งบไปพุ่นนะ มันสิตกนี่
ก็แต่สลับไปทายตอนถอก
เห็นกูได้เอง
ตอนนี้เบาซุกแล้วก็
ลืมผักลืมแน่นะ
น้องตีบมาแล้วพี่น้องเลย มาอีกแล้ว
สบายดีพี่น้องมาอีกแล้ว
มันมาอีกแล้ว ตอนนี้สาวตีบเพิ่งกำลังสิปิ้งปลากับ
สวัสดีเด้อพี่น้อง
ต้มปลาเนาะ ครั้งแรกได้สิได้กินซีมือสาวตีบนี่
บายบายมีหมูย้อนข่อยได้ซาเอบาเอนี่
อ่าขังเละ
ฮะ
จะมีหมูย้อนข่อยเด้อ
นั่นบอก
ขังแหลกบ่
เออ
ขอบใจเบาซุกได้เด้อเสียเด้อ
แล้วถ้าจะยามผู้เดียวจะเงาโอ้ยจะถ่ายคลิป
บอกเขาว่าเงา
ยามที่เดียวพี่น้องยามที่เดียวพี่น้อง
บอกเขาว่าเงา
ผู้ไหลอยู่พี่น้อง
ว่าอยู่คนเดียวเนาะ
เออบ่ม่วนนะเด้อ
ก็พอละอยู่พี่น้องเลย
เออ
เดี๋ยวสิเอาไป
บาทหนึ่งสิบปลายโตเศร้าโตเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่
มันหันโตบ่ใหญ่เนาะขันตัวใหญ่คือสิครับ
อืม
จะประคองกะ
มันลงตัวใหญ่ๆโอ้คือสิครับคือสิม่วนครับ
มือทำอิฐทำอิฐโตง่ายมือทำอิฐ
คือใด
มือแรกขนาด
ที่ตอนเสาร์
โอ้เหมือนตอนนั้นบ่
อืม
ที่
เออจังหน่อย
ตีมึงเฮ็ดจังซั่นตีมึงเสียบยาวๆเฮ็ดไหมยาวสลัดสลัดไปเล้าใหม่ไป
เบิดอยู่บ่
มา
เห็นบ่จุ
ปิ้งปลาพี่น้องอันนี้ก็ ต้มปลา
เออ
กินข้าวเพลเนาะ
มาสวนกันมาหยาดกันเอา
มาครบหน้าครบตามานี่
มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวเอ
เขาซื้อมากินเองกู
เอามามาน้องเหยียบน้องเหยียบน้องเหยียบ
อืมอ้าว
อ้ำอ้ำระวังอย่าเหยียบแป้นตัวนั้นเด้อเอา
เฮ็ดหยัง
นี่วะ
เออ
เดี๋ยวมันถึงไหมเออ
นี่แหละนั่งแถวนี่แหละอย่ามันคืออะไรบอกให้บอก
เฮ้ย
ยับเขาในเด้อ
เข้ามาอีกเออ
เออหั่นแหละ
อันนี้มันเปลี่ยนแป้นมาไปนั่งไปเลย
มันมีหมองอยู่
กูสิจับใบน้ำออกไป
ไปคืนแค้น
เอาสิพ่อกันอยู่บ่ล่ะนี่
ก็อยู่ก็อยู่
พอแล้วก็นั่งข่าวว่าซุกอะไรเบื้องนะ
นี่อ้ำ เรื่องขางกูยังมาอีกโซลัดมา
บ่อยู่ที่
บโยชน์บโยชน์
ยังมาดิ
ไม่เอ
ประโยชน์ประโยชน์
นั่งรถ
เอาพลิกพลิก
ไปนั่ง
กระยา
พลิกซ้ายพลิกขวา
ไหน
เออแย่กันกิน
ไอ้เอนั่งไหนเอ
นั่งใส่
นี่แหละ
นี่นั่งข้างทางกูก็ได้
ได้เยอะนั่งข้างขางยี่สิบก็ได้
เออ
ฟองทำมันหลาย
เด้เอานั่งกัน
ไปพี่น้องพอตัวกินข้าวก็หิวข้าวละ
เออนั่งแค่นั้นน่ะเออ
ปิ่งปลาเค็งพี่น้องอืมมันเป็นมัน
เจอมาเที่ยวน้อย
อืม เออเจอทำไมสม โอ้ตกกี่เท่า อืมมันเป็นวันนั่นนี่ แม่นบอกว่ามีบ่มี
โอ้พี่พี่มันอยู่ไหน
เออ
เฮ้ยบ่เห็นดิไม่เห็นแดดนั่นเลย
เริ่มหัวแล้วเนาะ
เออ
หัวได้บัดเบิดได้บัดนี่
เริ่มเบิดแล้ว อาจจะเป็นหอบสุดท้ายเนาะหอบนี้เนาะ
อืม อืม
ปลาลงแล้วเบิดแล้วนี่ มาถือป่ะสิตี
มินยังวะ
มันสิถ่ายคลิป สิตีเอง เห็นมือมึงเองค่ะ
แม่งแม่บอแม่งอะไรนี่
แม่เอีย
แม่งแข้ง
เห็นบ่ เริ่มหัวแล้วบ่
อืมเบิดเบิดปลาเลย
ข้ามในปลาดุกแล้วบัดนี้ ลูกลงเต็มแล้วบัดนี้เอบะลาว
เยี่ยม ใส่ปลาฮะ
เห็นได้เลยวะ คือบ่เห็นปลา
มันมีแต่
ว่าที่
บ่มี
ปลาเค็ง
ได้ปลาตัวเดียว
อืม
บ่มีพอดี มันคือบ่ถือ พี่น้อง
ออกเบิดไปจากเนาะ ไป
นี่พอดีป่ะฮะ
ปลาไปโดนโผดบ่จัก
อืม ยานมัน
บ่มีพอดี
ยานมันบดลงได้แหละมีแต่สิปลาลูกบัดแรง ปลาลูกมันลง
เออน่ารถ
ไป
ไป
ดี
หาปลาดุกมานี่
เออ
ก็เลยสุด
เดินทางกลับคือกันนะพี่น้องเอ้ยน้ำก็ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วสิท่วมแล้ว
โอ้ย
ไปพี่น้องครับก็สิเดินทางกลับเนาะ ตอนนี้เบ้าซุกบางทีเพิ่นก็เมื่อแล้ว น้ำท่วมนะพี่น้องเอ้ยสิท่วมหัวจี๊บละ เบื่อนี่ก็ท่วมเมื่อละ เอ๊ะสิบ่มีหมองอยู่เลยนี่ ทางเมื่อก็ไปละ สะพอดมาถึงเนาะ มันมันไปทางนั้นสะพอดปลามาถึก
มันสิได้ยานอยู่ว่าผม
เออ กูมามันมาถือขี่เซ็ตใส่
จัดใจเด้อ
เออ
นั่นกูได้สะ
เออเชียวเมื่อให้ดอก เก็บปลาเขากระสอบ ปะพี่น้องไปสิเดินทางเมื่อเนาะ เมื่อ เอาเขาเอาน้ำแล้วก็เอาโคมเอายังอุปกรณ์พี่น้องเลย มาพังเบิ่งเนาะมาสิได้มาอยู่บ่เพราะว่าน้ำมันท่วมแล้วพี่น้องเลยมึงติ ท่วมเมื่อดะ สิท่วมจิ๊บเบาเอดะ เฮ้ย ทางเมื่อนี่ก็ท่วมเรียบร้อยพี่น้องสัมพอบางยืบางอย่าลึงรอบสุดท้ายก็เบาสุกบ่ถือพ่อโตพี่น้องเลย บางส่วงนั้นยังถือแน่โอ้โต สัมพรบ่ถือพี่น้องนะมันท่วมละ เสียหลายเด้บ่ได้อย่างนี้คันบ่ท่วมนี่ปลาลุก ตำสีเอาพี่น้อง น้ำท่วมเรียบร้อย สันหน่ายดีว่ะ ปัด ขนาดมันท่วมแนวนี้นี่ ปลามันก็สิไปตัวทิพย์ตัวแลนพี่น้องมันสิบ่ไปตามหวยเนาะ มันก็สิไปตามน้ำแกงตามผู้ตาม ปลาแนวนี้แหละ พวกยูจิบนี่ก็ ให้น้ำกันย่อยๆปลากำลังถือเนาะเพราะน้ำพอแตกแยกออก นี่ก็ใส่หม้อนี่นี่ก็ถือคือกันนะพี่น้องปลาทำเสียเอาแนวนี่ หักทางคนที่เอาไว้ที่เขาเหยียบหม้องขาดเบิด น้ำแตกแกงมาละ สิได้ปลาเด้เมื่อแรกนี่ขั้นบา น้ำมาท่วมนี่ โอ้ พอจะพันนะพี่น้องปลาดุกซ้ำเสียเอา ถ่วมเมื่อละ สิได้เดี๋ยวสิเขาเมื่อเอาเครื่องเอาของเนาะหลักพาออกมายานน้ำมันท่วมของขั้นบา มันถือกะจิโทษใส่บ่อซุกเนาะคันมันบ่ถือนี่ก็สิได้เก็บเครื่องเก็บของเมื่อพี่น้องเพราะว่าอยู่ไปมันก็สิบ่รอบ่รอถือ เพราะน้ำมันดวดบ่ได้เด้ ใส่หม้องบาดนี่ สิได้เด้ปลากำลังถือ มื้อเช้านี้วะยามบาทหนึ่งปลาคอปลาดุกเออปลาคอบาทหนึ่งสี่ห้าสิบพี่น้องควบว่ามันถือลาย ทางกลับไปพอกันอยู่วัดของพี่น้อง